สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดิสโทนสิทธิ์ก็วันนี้วันที่7 ก.ค. นะครับ พอดีได้กิโลตาชั่งโบราณมา1ชิ้นนะฮะได้กิโลตาชั่งโบราณมา1ชิ้นเนี่ยดูได้เลยนะครับ เป็น ของแท้นะครับเก๋ากึกดูเหล็กดิฮะ ท่านดูเหล็กดูลูกตุ้มนะ นะครับ เดี๋ยวจะนำ คลิปนี้ลงโพสต์ด้วยฮะ นะครับผมดูได้เลยเก่ากึกเลยนะครับ ระบุน้ำหนักนะฮะระบุน้ำหนักอยู่ที่ถ้าผมไม่ผิดนะ25กิโล นะครับเห็นไหมนี่ครับผม25กิโลน้ำหนักนะฮะชั่งได้สูงสุดนะครับไม่เกิน25กิโล เก่ากึกเก่าเดิมๆ บางท่านก็นำไปทำ